ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໃກ້ໄດ້ເວລາຊິເຄື່ອນສົບແລ້ວ. ໂອ້ ມາສ່ອງບາດນີ້ ລົດຕາກແດດບາດນີ້.
ແລ້ວເຊື່ອໄປກໍຕາພີດ
ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນບໍ່ນີ້? ບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ບວດບໍ່? ມີແຕ່ບວດຂາວນີ້ບໍ່?
ມີແຕ່ບວດຂາວ ມີແຕ່ບວດຊີ. ດຽວສາສະໜາທຳມະ
ອັນນີ້ບໍ່? ກຳລັງຊິເຄື່ອນສົບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ມີຜູ້ບວດເປັນຈົວເນາະ ບໍ່มีผู้บวชหน้าไฟเด้พี่น้องเอ้ย <coughs> เกิดได้ใหญ่มาเฮาก็เคยพ้อเคยเห็นพี่น้องเอ้ย ส่งสการวันพุธพี่น้อง ทั่วประเทศนี่เจ้าว่ามีแต่บ่อนเดียวนี่บ่จักพี่น้อง ฮะ เออ คิวควันนะ คนก็บ่ได้หลาย คน งานศพ
คันรถจักรคือว่ากินลีนแล้วก็แบบนี้ คันรถจักรกินลีนขนาด บ่ จักนอก จักนอกกระทะ
งานศพคือกันแต่บ่คือกันเด้พี่น้องเอ้ย บ่คือแนวใด ส่งสการวันพุธ บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย เฮาก็เห็น หากแต่ว่าบ่เคยเห็นก็ถ้าว่าอันผีตายมีแฮงบ่ เกิดอุบัติเหตุตาย หรือว่าฆ่าตัวตายในวัน คือวันพุธนี่คือก็ได้เอาลงอยู่บ้านพ่อไอริน อันนี้คนเจ็บคนโซนี่คือวันพุธนี่บ่เห็นเด้พี่น้องเอ้ย เห็นแต่หม่องเดียวนี่แหละ
แม่นแล้ววะ
<laughs> คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง ไข่ก็บ่ได้โยน แถมลงวันพุธอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
ทางเฮานั่นบ่เคยเอาลงจักเทื่อเนาะ
บ่เดะ บ่เคยเดะ จักเขาถือศาสนาหยัง
ศาสนา อืม
ฮะ
ธรรมะธัมโม
ศาสนาธรรมะธัมโม อันนั้นเมียเพิ่นเนาะ ผู้ถือสาดอยู่นี่พี่น้อง เมียเพิ่นนะ มีลูกสาว หากจูดคือกันเนาะ
แม่น จูดคือกัน
จูดคือกัน งานศพเหมือนกันที่ไม่เหมือนใคร ส่ง บ่มีการโยนไข่ แล้วก็บ่มีการโยนไข่ แถมยังลงวันพุธอีก
บ่ได้ไลฟ์สด
คนก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็พอสมควรอยู่เด้พี่น้องเอ้ย คนก็ได้
ภาวะนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา นิรุชฌันสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิง สติ อิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทัง อุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิง อสติ อิทัง นะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะ นิโรธา อิทัง นิรุชฌาติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป
คนก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง
นามรูปปัจจยา สลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยา
เพิ่นก็เป็นทหารเก่าเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เป็นทหารเก่า คนก็บ่หลายนะพี่น้อง อ้าว เป็นหยังละบาด อยู่ซื่อๆก็ไห้บาด
ข่อยหักแล้วแล้วไปได้ หักแล้วเลย
เรียนเขาวัดแล้วมันพ่อจะได้หนึ่งเขาหนึ่งน้ำมันไปยากไปกับพ่อได้เป็นเพื่อนบ้านให้คนเฮาน่ะ
เพิ่งไถนี่น่ะ เพิ่งมาสิแผ่นเก่าแล้ว
นี่มั้ง อันว่าคือคู่มือจะเอาควรวักนั่น ปีเนาะ
เพิ่งไม่สิแผ่นเก่าอย่าบอกลาย เนาะ
ใช่
คือเก่าละไปเรียนมา
เขตคือกันอยู่บ่
ไปกันแล้วเอาเขาจักเวลาไป ไปแล้วนะไปไหวนะ
งานเดือนใหม่บ่ได้งานอะไร ชอบงานเขาไปเฮ็ดที่ในชาติข่อยบ่มัก กินเงี้ย
เจ้าบ่เอาหลอดนั่นหรือกินเนาะเจ้าบ่
งานเดือนใหม่
โอ้ยเอาเนี่ยกระตากินหมู
เนี่ยพอมาแต่เหนือกับจักองค์อันนี้ห้าองค์ หกองค์บ่ ห้าองค์
ช่วงฮอดเฮือนและลังพร้อมหนึ่งเขาพร้อมสอบละ100 บาทสอบละ
ลังลังเบาดังไร
บ่ได้ว่าลังเนาะเจ้าผู้เจ้าได้ลังเองบ่าเขาว่าหม้อนี่คือขี้เฉาะแต่ว่า
บ่ได้ เป้าเขียวน้อยๆนะ
โอ้ย
ไอ้
คนรุ่นนี้ก็ไม้เป็นของดำ
สองสอบทั้งเท่าเลยซ้ำเดียวกับสอบ
ท่านน้องเอาไปหลายคนในช่าง
สอง
จองหลายแล้ว
แล้วก้อนก็15 สอบ
เพื่อจะต่อคิวได้น้อยบ่ได้ดังปีนี่ คิวยาวโหบ่อันนี้ เรื่อยใหม่ลูกหาไปซื้อเอาไม้ตัวนั้นแรกไปเฮ็ดทาน ปันจะบนเล่า เรา บ่ได้มีเวลาไปปันทาน
น้ำตา
ไปไปบ่ไปบ่ได้บ่ข่อย ห่วงว่ายังขั้นไปเสียงจากกระทุงบ่ดังข่อยก็นอนก็บ่หลับมันก็ดีลังเลยมันข่อยได้เงินมื้อนั้น เฮ็ดทานครับ ไปช่วงนั้นเลยบ่ทันเขาเลยเหรอ น้องชายโทรมาอ้ายจะมาบ่เก็บกาแฟป้าเนี่ยบ่กูหัวงอกแล้วก็อยู่ก็อยู่ไปบ่กินกินไปกูบ่ไปก็คือหนาวก็หนาวตายเมียกู กินฮอดเมียว่าหนาวว่าบ่ไป ไปฮู้ตะกี้เมียกูอยู่เท่าไรปีปากช่องนั้นหนาว11 ปีอยู่นำเมียแม่ก็สิได้เมียผู้เดียวนี่ได้ เฮ็ดกาแฟตะกี้บ่ให้เว้าเฮ็ดกาแฟ พ่อเฒ่าบุญเดือนชวนไปกินกระต่ายแค่นั้นหรอกนะแต่มันยังมาบ่ไปบ่ได้
ทุกคนมาเกี่ยวเขาแล้วมันก็ลงเกี่ยวเขา
เขาว่าออกรถไปแล้วจักไปหอดใจแล้วไปเห็นหอดรถ ลุงเราไปใช้ไหนที่หมด
ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ້ານອັນນີ້ແຕກຕ່າງກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ນ້ຳມັນບໍ່ທັນແລ້ວຊ້ຳ ທັນໄດ້ຈູດກ່ອນນະ.
ບໍ່ມີບັ້ງກະໂພກເນາະ ບໍ່ມີບັ້ງກະໂພກເດ້.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈູດ ແຕ່ອັນບັດນີ້ໄປລູກແຮງບັດນີ້.
ຮະ? ບໍ່ແລ້ວ ຄັນຈູດອີດໄປແລ້ວມັນກໍຕ້ອງຕຶ້ມໆຂຶ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ບໍ່ມີບັ້ງກະໂພກ. ໄຟຄືຊອຍໆ <laughs> ທຳມະດາມັນພຶບແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ຊອຍໆ ໄຟ ບໍ່ມີເບນຊິນເນາະ. ຈັກຖືແນວໃດ ຈະວ່າເອົາລົງວັນພຸດເຂົາກໍໄດ້.
ລົດຕໍ່ໄດ້ສວນ
ນີ້ເດ້ ນີ້ ເອົ້າ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຖືລົດມາຫວາ.
ຊິໄໝ້ຢູ່ບໍ່ນີ້ ທະຫານເກົ່ານີ້.
ມານຳ ເຂົາບອກໃນໃຈນີ້ ຫ້ວຍ ຄັນຜູ້ສາວເວົ້າປານນີ້ແຮ່ງຍັບແຫຼະ ແຮ່ງປວດໂຕພຸ້ນແຫຼະ.